ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการ cryptocurrency เช้านี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดลงอย่างหนักเลยนะ เรียกได้ว่า to the จวดผิดทางนะครับ จะพุ่งขึ้นดันพุ่งลงซะงั้นนะครับ เพราะว่ามีการปล่อยข่าวลือด้วยนะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเตรียมเทขายบิตคอยน์ที่ยึดมาได้เนี่ยล็อตใหญ่นะ ส่วนหนึ่งก็หนีตายกันออกไปก่อนนะครับฝ่ายรอช้อนก็รอเหมือนเดิมนะ แล้วก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ทั้งกระดานเลยนะครับ มีแต่กระแสเหรียญมีมนะที่มาเป็นช่วงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็Pepe the Frog นะ แล้วก็Floki นะที่ Binance list เข้าไปนะ ราคาก็พุ่งเลยนะครับ คราวนี้ด้วยความเป็นเหรียญมีมนะ ยังไม่ค่อยมีโปรเจกต์อะไรนะ เปเป้ก็ลงมาแล้วนะครับกว่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ จากจุด all time high นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับเหรียญมีมมาอีกแล้วนะ Milady meme coin นะ ก็เป็นเหรียญเหมือนเด็กผู้หญิงนะครับ เป็นเหรียญมีมที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ แต่ว่าลูกพี่Elon Musk เนี่ยอยู่ดีๆ นึกสนุกนะครับ ไปโพสต์ทวิตเตอร์นะ เกี่ยวกับเหรียญมีมตัวนี้นะทำให้ราคาเนี่ยพุ่งไปถึง 11,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ เช้านี้ยังพุ่งอยู่นะ100กว่าเปอร์เซ็นต์อีกนะ เท่าที่เห็นนะครับผมเห็นอยู่ในกระดาน Gate.io นะ แล้วก็Poloniex นะ ก็ว่ากันไปนะครับ การเทรดเหรียญมีมเนี่ยบางทีมันเหมือนการเล่นการพนันเหมือนกันนะ แต่ก็สนุกดีนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แวะมาคุยข่าวกันนิดหน่อยนะบิตคอยน์ก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้ลบไปอีก 1.87%นะ จะหลุด 900,000 แล้วนะครับ Ethereum ก็จะหลุด 60,000 แล้วนะ ส่วน BNB ก็เหมือนกันนะครับ ลบไป 1.38%นะ Dogecoin อยู่ที่ 2.41 นะครับ แล้วก็ Luna Classic เนี่ยเมื่อวานพุ่งไปนะ คราวนี้ก็พุ่งกลับมาอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ราคา 0.0029 นะ คือช่วงนี้ผมไม่อัปเดตข่าว Luna Classic อะไรเกี่ยวกับ Twitter เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเวอร์ชัน2.0 นะ หรือว่าการเสนอแผน repeg นะ เพราะว่าราคามันลงนะครับ ก็เลยไม่มีอารมณ์พูดนะ ก็เก็บของกันต่อไปนะครับ วันนี้ว่าจะเก็บเพิ่มนะสัก 200 นะครับ มาดูข่าวจาก Bitcoin Update Thailand นะครับ บอกว่าเป็นคำพูดของแบนเซอร์แมนนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่าชาวคริปโตเนี่ยทำเงินกว่าล้านล้านดอลลาร์จากการเสกเหรียญขึ้นมาในอากาศนะ แต่ว่าสหรัฐก็โดนเหมือนกันนะครับ คือการพิมพ์เงินออกมาอย่างเรื่อยๆนะเสกเงินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นรัฐบาลไงล่ะถึงทำได้นะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเชียร์คริปโตนะถ้าพูดแบบนี้นะ แล้วก็เสี่ยโดนะครับถูกอายัดทรัพย์สินเนี่ยเกือบ 6,000 ล้านเลยนะ รวมถึงอพาร์ตเมนต์หรูแล้วก็รถยนต์นำเข้าต่างๆนะครับ อันนี้เป็นศาลเกาหลีใต้นะ ก็ข้อมูลชี้นักลงทุนบิตคอยน์สายถือยาวเนี่ยช้อนซื้อเหรียญช่วงราคาร่วงกันนะครับ แล้วก็จอบอยู่เหมือนกันนะ จอบเข้าอีกแล้วนะ บริษัทไซเบอร์เตือนตอนนี้phishing เหรียญมีมเปเป้กำลังแพร่ระบาด ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยคือเหรียญที่เป็น scam นะครับ คือทำมา ให้มันคนเข้าใจผิดนะว่าเป็นเหรียญเปเป้แล้วก็เอาเงินเข้าไปนะครับ สุดท้ายก็เรียกว่าอะไรล่ะ Illiquidity Pool หรือเปล่า แล้วก็หลังหลอกนักลงทุนสำเร็จนะครับ ปริมาณการซื้อขาย spot บน Binance ลดลงเกือบ 50%ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะ คือนักเทรดเนี่ยไม่ค่อยมีอารมณ์นะครับ ราคามันเป็นแบบนี้นะ ราคาของเหรียญ Pepe the Frog เนี่ยร่วงกว่า 56%จากจุด all time high นะครับ ก็เป็นเหรียญมีมนะที่มีการทำกำไรนะครับ จากจุดต่ำสุดนี่น่าจะขึ้นไปประมาณ 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือไม่ธรรมดาจริงๆนะ แล้วก็มูลค่าเนี่ยจาก 1.82 พันล้านดอลลาร์เนี่ยในวันที่ 6 พฤษภานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 800 กว่าล้านดอลลาร์นะ คือเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับจากเปเป้นะ แล้วก็การถือครองคริปโตของ PayPal เพิ่มขึ้น 56%ในไตรมาส 1 ปี 2023 นะครับ เกือบแตะ 1,000 ล้านดอลลาร์เลยนะ แต่ว่ามีข่าวลือว่าซีซี่ออกมาบอกว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ Elon Musk เตรียมลงจากตำแหน่ง CEO ของ Twitter นะครับ พร้อมบอกใบ้ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นแอมเบอร์เฮิร์บนะ โอ้โห คงมันน่าดูนะครับ แต่ก็คงไม่ใช่หรอกกิ๊กเขามีหลายคนนะครับ อันนี้ข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ KP นะเหมือนกันเลยนะ บอกว่าเฮีย Elon Musk เนี่ยเตรียมสละตำแหน่ง CEO Twitter ภายใน 6 สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะตั้ง CEO ที่เป็นผู้หญิงแต่ยังไม่เปิดชื่อนะทำให้หุ้นเทสลาพุ่งจวดทันทีนะครับเช้านี้ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับจาก 2 เท่านะพ่อใหญ่วอร์เรน บัฟเฟตแล้วก็พ่อใหญ่ชาลีมังเกอร์นะบอกว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างพวกเขากับ Elon Musk เนี่ยคือพวกเราไม่ชอบทำสิ่งที่บ้าบิ่นนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเขานี่กลัวความล้มเหลวนะแต่ว่าต่างจากเฮีย Elon Musk นะครับ Elon Musk สามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยให้มันสำเร็จขึ้นมาได้นะ คือกล่าวชมนั่นแหละ กล่าวชมคนรุ่นใหม่อย่าง Elon Musk นะครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ ระดับเฮีย Elon Musk นะครับ อดีตมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะ ปัจจุบันอยู่อันดับ 2 ของโลกนะครับ เป็นรองแค่เบอร์นาร์ดอาร์โนนะ ความใฝ่ฝันเขาคือการทำให้มนุษยชาติเนี่ยขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารนะ อันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ สมกับสมญานามนะครับว่าไอรอนแมนในชีวิตจริงนะ โทนี่สตาร์กในชีวิตจริงนะครับ อีกข่าวนะครับบอกว่าสมาคมธนาคารไทยกำลังพิจารณาขึ้นค่าธรรมเนียมธุรกรรมเงินสด เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ทำธุรกรรมการเงินฟรีสวนทางกับต่างประเทศนะครับ แล้วก็ธกสเปิดโปรเงินฝากให้ดอกเบี้ยถึง 20%ต่อปีเลยนะ เป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ธนาคารออมสินก็ให้สูงสุดถึง 19.99%นะ แต่เฉพาะงาน Money Expo เท่านั้น เว็บไซต์ Coin Market Cap เช้านี้นะครับ เหรียญที่เป็นที่นิยมการค้นหามากที่สุดนะ ยังเป็น Pepe the Frog นะครับ ลำดับ Coin Market Cap อยู่ที่ 72 นะ อันดับ 2 นะครับ Milady Meme Coin นะ หรือว่าเหรียญที่ Elon Musk ปั่นเนี่ยแหละจากลำดับที่ 2,000 กว่านะ ขึ้นมา 300 กว่าแล้วนะครับ ส่วนเหรียญอันดับ 3 นี้น่าสนใจนะ ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ เหรียญ Scooby-Doo Coin นะ ก็เป็นอภิมหาโคตรมีมนะครับ ที่ตอนนี้ลบไปถึง 19.5% เลยนะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเหรียญมีมก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นการปั่นกระแสขึ้นมาเฉยๆนะครับพอได้กำไรแล้วก็ต้องรีบออกนะคือผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญมีมนะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนทันโลกเทรดเดอร์ KP Bitcoin Update Thailand Bitkub และ CoinMarketCap นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตย้ำกันอีกคลิปนะครับว่าผมก็เป็นเพียงนักลงทุนคนหนึ่งที่มาแชร์ข่าวมาคุยข่าวมากล่าวกันเฉยๆนะครับไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับและก็การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนี่มีความผันผวนที่สูงมากมีความเสี่ยงที่สูงมากผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดีอย่าลืม Money Management เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ขออนุญาตลากันไปด้วยภาพนี้เลยสวัสดีวันศุกร์จ้าอย่าลืมเอ้าอันนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็ต้องสวัสดีวันศุกร์จ้าบุญรักษาคุณพระคุ้มครองโชคดีมีชัยพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดวันตลอดปีทูเด็ดจวดไปด้วยกันทุกๆท่านเทินสวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere.